เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ xcrosz Cast Me นะครับ ผมอยู่ผม xcrosz และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ Virtual Sports นั่นเองนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเกมตีปิงปองนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้นี่คือครูฝึกของผมเอง ผมจะซ้อมตีปิงปองกับเขาก่อนนะครับ นะก็เป็นเกมตีปิงปองใน VR ที่เอาไว้แบบว่าออกกำลังกายได้แบบสบายๆมากเลยนะครับนี่โอ้ตบติดเน็ต คือผมเนี่ยแอบเล่นแอบซ้อมมาก่อนแล้วแหละ ก็คือพอรู้ว่าเกมมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะงั้นนะครับ ผมก็จะไปสู้กับเขาเลยนะครับผมจะแข่งเป็นด่านเป็นด่านนะครับ แข่งกับมินยองก่อน คืออันนี้คือลีกระดับความยากนะครับ ก็เป็น amateur ก็แบบว่าขั้นแรกขั้น2แล้วก็ขั้น3นะครับ แต่ว่าขั้น3ยังไม่ปลดล็อก ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะคือผมว่ามันง่ายเกินไป ผมก็จะเล่นเป็นระดับ master แล้วก็สู้กับมินยองนะครับผม มาเลยมินยอง มาเจอกัน เรามาตีปิงปองสู้กันดีกว่า Come on baby มินยอง เดี๋ยวมึงเจอลูกเสิร์ฟ ace
Out.
<laughs> ขอโทษ เอาใหม่
Out.
เสิร์ฟไปค่ะมันเสิร์ฟไม่ลงอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่ มา รอบนี้มึงเสิร์ฟมา กูไม่พลาดแน่นอน ยากเพื่อน ยากหน่อยเพื่อน
Red.
นี่ไงตีติดเน็ตแล้วไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ come on เสิร์ฟมาเลยเพื่อน มา ยาก
Red.
<laughs> อ่อน มารอบนี้ตาเราเสิร์ฟนะครับ นี่รอบนี้เสิร์ฟดีๆแล้วครับผม เอ้ย โอ้โห
Blue.
ดูมัน ขี้โกงนี่หว่า เล่นเลียดเน็ตเหรอ มึงเล่นเลียดเน็ตเหรอ กูอ่ะศิษย์วัดไผ่ตัน
Red.
งงงมา come on baby ตีตัด เอ้ย ยากเพื่อน
Point. Red.
ว้าย4-3นะครับ ดูสกอร์นู้น เห็นคะแนนไหมเธอเห็นไหมเห็นคะแนนไหมพอดีแฟนผมเป็นตากล้องให้นะครับ
Point.
ถ้าแฟนผมเห็นท่านผู้ชมก็ต้องเห็นเหมือนกัน
Red.
เพราะมันมุมมองเดียวกันนะครับ มาเลยมินยอง เฮ้ย เอ้ย
Point. Red.
6-3ด้วยความเทพ ตากูเสิร์ฟแล้ว เอ้ย เล่นเลียดเน็ตเหรอ
Point. Red.
7-3ด้วยเพื่อน come on baby ตีมา มึงเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาเลย ยาก
Point. Red.
8-3แล้วครับผม อ่อนว่ะ อ่อนว่ะ เกาหลีนี่มันอ่อนจริงๆ ยากเพื่อน ตบ
Red.
แบ็คแฮนด์ โคตรแบ็คแฮนด์ เคยดู Prince of Tennis เปล่า กูอะเจ้าชายลูกปิงปอง ตบ เป็นไงล่ะ
Red.
10-3 ครับ ใคร 11 แต้มก่อนชนะนะครับ เสิร์ฟ
Serve from behind the table.
อ้าว มันบอกว่าให้เสิร์ฟอยู่หลังโต๊ะ อ้าว อะไรกูเสียลูกเสิร์ฟเลยอ่ะเนี่ยโถ่เอ้ย ยากเพื่อน
Red.
ย่า 11-4 วู้ฮู้ ป้ายลุยต่ออะไรเนี่ยไอ้ฝรั่งขี้นก มาเลยฝรั่งขี้นก หน้าเหมือนพี่เนทเลยว่ะนี่คือศัตรูที่ชื่อว่าไมเมเนท
Red.
มาเลยพี่เนท มาเจอกับผมดีกว่าพี่เนท
Out.
โอ้โห Come on baby เสิร์ฟมาเลยเสิร์ฟมาเลยไมเมเนทมาเจอกับเราดีกว่า เฮ้ย
Out.
ออก Come on เสิร์ฟมา Come on เดี๋ยวเจอลูกตัดลูกตัดลูกตัด
Red.
งงแล้วมันโบกมือให้เราทำไมวะน่ะเอ๊ะฮัลโหล โบกมือให้กูทำไมอ่ะได้เลย ห้าเอ้ยเอ้า
Out.
เชี่ยตุตีติดเต็ด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Come on baby Come on baby
Red.
เย้5-1แล้วเว้ย5-1แล้วเว้ย Come on เสิร์ฟมาเลย เอ้ยเป็นไง ล่ะมุมโต๊ะงงงงงงไอ้สัตว์งง
Point red.
Come on เสิร์ฟมา Come on Come on Come on ตบเอ้า
Blue.
เชี่ยติดเน็ต มาเสิร์ฟแบ็คแฮนด์
Serve from behind the table.
อะไรวะกูก็ยืนอยู่หลังโต๊ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
Blue.
โอ้โห เจอลูกนี้เข้าไปกูอึ้งเลยเสิร์ฟมามึงเสิร์ฟมา มา แปะ เย้
Point red.
7-4ด้วยเพื่อน เสิร์ฟมาเสิร์ฟมา รู้จักไม้ตะเกียบเปล่าไม้ตะเกียบเขาจับกันอย่างนี้ เอ๊เจอลูกงัดเฮ้ยเชี่ยมันตบโอ้ยมันเอาเว้ย
Blue.
มันตบเว้ย เอ้ย เอ้ยโอ้เชี่ยไม่ลง
Out.
เธอเห็นน้องหมาปะ เห็นไหม น่ารักไหมน้องหมา น้องหมา อ่ะเรากลับมาเล่นปิงปองดีกว่า ยากหน่อยเพื่อนเป็น ไงล่ะ 8-6แล้วครับผม
Point red.
มาเดี๋ยวเจอลูกไขว้ลูกไขว้ลูกไขว้ขวาไขว้ขวาไขว้ขวา เอ้ยเป็นไง เอ้ยง
Red.
งงงเจอไขว้ขวาเข้าไปไขว้ขวาไขว้ขวา เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย ตบ
Point red.
เชี่ย 10-6มาตากูเสิร์ฟใช่ไหมเสิร์ฟเอ้าเชี่ยติดเน็ต
Point blue.
ปั้ง เชี่ยลงด้วย แบ็คแฮนด์ อีกลูกหนึ่งโอ้โหอีกลูกหนึ่งจะชนะอยู่แล้ว
Out.
my god เสิร์ฟมาเพื่อน come on baby come on baby มาเร็ว เอ้ย เอ้ย เย้11-8วู้ฮู้ชนะ
Point red.
เย้ มาเกมสุดท้ายของเราเดี๋ยวตากล้องผมจะเมื่อยมือเอาซะก่อนนะครับ มาเกมสุดท้ายเอาป้าเป็นใครวะเนี่ย ป้าเป็นคนเยอรมันนะครับอ้าวชิบหายแล้วโอ้ป้าเก่งนะเนี่ยป้า
Point blue.
มาเจอกันหน่อยป้า นี่
Point red.
เย้ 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 come on baby นี่คือท่าจอมยุทธ รู้จักว่าท่า
Out.
วายวายป้าวายวายวาย come on เสิร์ฟมา come on ท่าจอมยุทธเอ้าเชี่ยไม่ลงโต๊ะอีก2-2นะครับ
Out.
เอ้ยเฮ้ยเจอเอ้ยเฮ้ยเอาเว้ย
Point red.
3-2จัดไป ตอนนี้เรานำอยู่
Red.
เย้ มาป้าเดี๋ยวโชว์ลูก topspin come on
Red.
<laughs> มึงโสบโคตรโง่เลยป้าเลิกเล่นปิงปองไปกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวเรือไป มา
Red.
เอ้า อะไรอ่ะอ๋อป้าเสิร์ฟฟาวครับป้ามึงเล่นปิงปองเป็นมะเนี่ยมึงมาแข่งกับกูได้ยังไงเนี่ย กลับไปตีกับตาที่บ้านไปป้า เฮ้ยโอ้โหดูลูกนี้ดิโคตรน่าเกลียดเลยอะไรวะ
Point blue.
เอ้ย
Point red.
เอ้ยงงไอ้ตัดงงป้างงเด้ come on ตีมาเดี๋ยวเจอลูกแบ็คแฮนด์ เอ้ย เยี่ย
Point red.
8-3ป้างงป้างงเสิร์ฟมาป้า อันนี้ลูกแยบลูกแยบ
Red.
แยบอ้าวมึงเสิร์ฟฟาวอ่ะป้า ไม่เป็นไรเสิร์ฟ ใหม่
Serve from behind the table.
เชี่ยเราเสิร์ฟฟาวนะครับ
Red.
เอ้า อยู่ดีได้แต้มแบบงงๆครับดูครับ10-4แล้วหันไปดูสกอร์นู่น10-4แล้วฮะ แบ็คแฮนด์ อ้าวอะไรอ่ะป้ามึงอะไรมึงเนี่ย
Blue.
เอ้า เมื่อกี้กูชนะแล้วไม่ใช่เหรอมา เกมแม่งงงๆลูกแยบลูกแยบ ลูกแยบ ลูกแยบ แบ็คแฮนด์
Point red.
เย้ กูคือแชมเปี้ยน วู้ฮู้ใครที่ไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย yeah baby.